สวัสดีนักเรียนป .5 โรงเรียนบ้านต้นปรงนะคะ วันนี้วันที่ 3 พฤศจิกายน 2564 คาบที่ 1 วิชาคณิตศาสตร์อยู่กับครู Miw นะคะ คาบนี้ก็เป็นคาบแรกนะคะที่เราเจอกัน ภาคเรียนนี้ก็เป็นภาคเรียนที่ 2 ซึ่งบทแรกที่นักเรียนจะได้เรียนในวิชาคณิตศาสตร์ก็คือเรื่องบัญญัติไตรยางศ์บัญญัติไตรยางศ์ก็คือการเปรียบเทียบสัดส่วน เพื่อหาสิ่งที่เราต้องการจากความสัมพันธ์ของจำนวนที่โจทย์บอกมานะคะ ซึ่งเดี๋ยวนักเรียนก็จะได้รู้ว่าการเทียบสัดส่วนโดยใช้วิธีบัญญัติไตรยางศ์นั้นเป็นอย่างไร เมื่อคาบที่ผ่านมานะคะ เราก็ได้ ทบทวนเนื้อหาของเทอมที่แล้วไปแล้วนะคะ ซึ่งเดี๋ยวเราจะใช้ความรู้ของเทอมที่แล้วเนี่ยมาใช้ในเทอมนี้ด้วยค่ะ เรามาดูในแบบฝึกหัดกันก่อนนะคะ เราเรียนหน้าที่ 2 กับ 3 ไปแล้วนะคะ หน้าที่ 4 เนี่ยครูขออนุญาตข้ามนะคะ เพราะว่าเป็นเนื้อหาในเทอมที่แล้ว ครูจะไม่ทบทวนให้แล้วนะคะ เพราะว่าอาจจะทำให้เราเสียเวลาแล้วก็เรียนไม่ทันได้ วันนี้เราก็จะมาเรียนเนื้อหาในหน้าที่ 5 6 7 นะคะ ซึ่งเป็นโจทย์ปัญหาปูพื้นฐานก่อนที่จะขึ้นเรื่องบัญญัติไตรยางศ์อย่างเต็มตัวนะคะ เป็นโจทย์ปัญหาเรื่องการคูณแล้วก็การหาร ซึ่งนักเรียนเนี่ยจะต้องตีความให้ได้ว่าโจทย์ข้อนี้เนี่ยควรจะใช้วิธีการคูณหรือว่าวิธีการหารค่ะ เดี๋ยวครูจะบอก เทคนิคลัดวิธีสังเกตนะคะว่าโจทย์ข้อไหนเนี่ยเป็นการคูณหรือว่าโจทย์ข้อไหนเป็นการหาร ถ้าโจทย์ที่เป็นการคูณเนี่ยโจทย์ที่เป็นการคูณเนี่ยส่วนมาก จะเป็นโจทย์ในลักษณะที่ถามในจำนวนที่เพิ่มขึ้นนะคะ โจทย์ที่เป็นการคูณเนี่ยจะเป็นโจทย์ ในลักษณะที่ถามเพิ่มขึ้น ส่วนโจทย์ที่เป็นการหารเนี่ยจะเป็นโจทย์ที่ถามในลักษณะที่ลดลงนะคะอันนี้ก็คือวิธีการสังเกตเบื้องต้นนะคะ ทีนี้เราก็มาวิเคราะห์โจทย์กันเลยค่ะ เดี๋ยวครูจะยกตัวอย่างให้ดูก่อนนะคะ แล้วก็ให้นักเรียนทำเองในบางข้อค่ะ ข้อที่ 1 เขาบอกว่าน้ำซอสปรุงรส 7 ลิตร บรรจุขวดให้มีปริมาณเท่าๆกันได้ 14 ขวด น้ำซอสปรุงรส 1 ลิตร บรรจุขวดได้กี่ขวด เขาบอกว่า 7 ลิตรเนี่ยนำมาใส่ขวดเล็กๆเนี่ยได้ทั้งหมด 14 ขวด และถ้าเรามีแค่ 1 ลิตรเนี่ยจะบรรจุขวดได้กี่ขวดนะคะ ข้อนี้นักเรียนลองสังเกตดูนะคะ เขาให้มา 7 ลิตร แต่สิ่งที่โจทย์ถามเนี่ยโจทย์อยากรู้แค่ 1 ลิตร โจทย์อยากรู้เพิ่มขึ้นหรือว่าลดลงคะนักเรียน โจทย์อยากรู้ลดลงเพราะว่าให้ 7 แต่ถามแค่ 1 ถ้าโจทย์อยากรู้ลดลงแบบนี้แน่นอนว่าต้องเป็นการ หารนะคะ ต้องเป็นการหารทีนี้เราก็มาดูว่าจะเขียนแสดงวิธีทำอย่างไร วิธีทำ ขั้นแรกเนี่ยให้นักเรียนเขียนสิ่งที่โจทย์ให้มาก่อนนะคะ โจทย์ให้มาว่าน้ำซอสปรุงรส7ลิตร นักเรียนก็เขียนไปเลยค่ะเราต้องเขียนสิ่งที่โจทย์ให้มาก่อนเพื่อให้เราเห็น โดยกว้างนะคะว่าเราสามารถใช้ข้อมูลอะไรมาใช้ในการแก้ปัญหาโจทย์ได้บ้างค่ะ น้ำซอสปรุงรส7ลิตร บรรจุขวดได้นะประโยคนี้เนี่ยนักเรียนสามารถเขียนย่อได้นะคะแต่ให้ได้ใจความแบบเดิม บรรจุ ขวดได้14ขวด ทีนี้บรรทัดที่3เนี่ยให้นักเรียนเขียนสิ่งที่โจทย์อยากรู้นะคะโจทย์อยากรู้น้ำซอสปรุงรส1ลิตร น้ำซอสปรุง รส1ลิตร บรรจุ ขวดได้ ตรงนี้ครูขออนุญาต ขยับนิดนึงนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวมันจะชนกับด้านล่างและทำให้อ่านยาก เพราะอยากรู้ว่าน้ำซอสปรุงรส1ลิตรจะบรรจุขวดได้กี่ขวดเมื่อกี้นักเรียนก็วิเคราะห์โจทย์กันแล้วนะคะว่าเป็นการหารดังนั้น ข้อนี้เราจะต้องนำตัวเลข2ตัวเนี่ยมาหารกันนะคะ ก็นำ14หารด้วย7แบบนี้นักเรียนสามารถตั้งหารยาวได้เลยนะคะแต่ว่าครูอยากให้นักเรียนเนี่ยนำมาเขียนเป็นเศษส่วนก่อนเพื่อที่เราจะได้ฝึกตัดทอนนะคะเพราะว่าการตัดทอนเนี่ยจะจำเป็นมากสำหรับเนื้อหาในบทที่4แล้วก็บทที่5นะคะ ตรงนี้ครูก็จะตัดทอนโดยใช้แม่7ในการตัดทอนนะคะเราก็ทบทวนไปในตัวด้วยใช้แม่7ในการตัดทอน7หาร7ได้1 7หาร14ได้2นะคะ7 2 14ดังนั้นคำตอบของข้อนี้ก็คือเศษ2ส่วน1หรือเขียนได้อีกรูปหนึ่งว่า2นั่นเองดังนั้น ซอสปรุงรสแค่1ลิตรเนี่ยจะบรรจุขวดได้แค่2ขวดเขียนตอบเลยค่ะ ตอบตามสิ่งที่โจทย์ถามนะคะตรงนี้เป็นสิ่งที่โจทย์ถามบรรจุขวดได้กี่ขวดเราก็ตอบไปเลยว่าบรรจุขวดได้2ขวด เสร็จเรียบร้อยเราก็ขีดเส้นใต้ด้วยนะคะ เสร็จแล้วนะคะ ข้อนี้นักเรียนจดให้เรียบร้อยต่อไปมาดูข้อที่2นี่ให้นักเรียนทำเองนะคะต่อไปข้อที่3ข้อที่3เขาบอกว่าวันดีซื้อสมุด9เล่มราคาเล่มละ25บาทวันดีต้องจ่ายเงินกี่บาท เขาบอกว่าวันดีเนี่ยซื้อทั้งหมด9เล่ม1เล่มเนี่ยราคา25บาทประโยคนี้นะเราตีความได้ว่า1เล่ม25บาทวันดีเนี่ยซื้อ9เล่มจะต้องจ่ายเงินกี่บาท เขาบอกมาว่าแค่1เล่มนักเรียนแค่1เล่มเนี่ย25บาทแต่เขาถามกี่เล่มเขาถามตั้ง9เล่มบอกมา1ถาม9ถามเพิ่มขึ้นแสดงว่าต้องเป็นการคูณนะคะถามเพิ่มขึ้นเป็นการคูณดังนั้นข้อที่3เป็นการคูณ บรรทัดที่1กับ2เนี่ยเขียนสิ่งที่โจทย์ให้มาก่อนเขาบอกว่าวันดีซื้อสมุด9เล่ม ราคา เล่มละ25บาท บรรทัดที่3เขียนสิ่งที่โจทย์อยากรู้โจทย์รู้ว่าวันดีต้องจ่ายเงินทั้งหมดกี่บาทนะคะ วันดีต้อง จ่ายเงิน ก็นำ9มาคูณกับ25เพราะว่าเราวิเคราะห์โจทย์แล้วนะคะเมื่อสักครู่ว่าเป็นการคูณเราก็นำ9คูณกับ25ได้225บาท ตอบ วันดี ต้อง จ่ายเงิน225บาท เสร็จเรียบร้อยขีดเส้นใต้เลยนะคะ ทำงานให้เรียบร้อย ข้อที่3เสร็จไปแล้วนักเรียนจดให้เรียบร้อย ต่อไป ข้อที่4เนี่ยมาดูตัวอย่างข้อที่4อีกนะคะข้อที่4เขาบอกว่าท่อน้ำยาว 3.6 เมตรนำมาตัดเป็นท่อนยาวท่อนละเท่าๆกันได้4ท่อน ท่อน้ำแต่ละท่อนยาวเท่าใด เดี๋ยวครูวาดรูปให้ดูนักเรียนจะได้เห็นภาพมากขึ้นนะคะ สมมติว่านี้เป็นท่อน้ำ ท่อนี้เนี่ยทั้งท่อเลยนะยาว 3.6 เมตร แล้วข้อนำท่อน้ำมันยาววันนี้เนี่ยมาตัดเป็นท่อน4ท่อนเท่าๆกัน 4 ท่อนเท่าๆกันเขาอยากรู้ว่าท่อน้ำแต่ละท่อนเนี่ยแต่ละท่อน ยาวเท่าใดโดยทุกท่อนเนี่ยมันเท่ากันใช่ไหมคะเขาอยากรู้ว่าแต่ละท่อนเนี่ยมันยาวเท่าใดพอตัดแล้ว วิธีการทำก็คือให้นักเรียนเนี่ยหาก่อนว่า1ท่อนเนี่ยมันเท่าใดเพราะทุกท่อนมันเท่ากันถ้าเรารู้1ท่อนเนี่ยเราก็รู้ว่าทุกท่อนมันยาวเท่าใด ให้เราหาก่อนว่า1ท่อนยาวกี่เมตรเขาบอกว่า 3.6 เมตรเนี่ยมันได้4ท่อนใช่ไหมคะแสดงว่า4ท่อนรวมกันเนี่ยได้ 3.6 เมตร4ท่อน เท่ากับ 3.6 เมตรแต่โจทย์อยากรู้แค่1ท่อน โจทย์ให้มา4แต่ถามแค่1ข้อถามเพิ่มขึ้นหรือลดลงคะ ข้อถามลดลงแสดงว่าเป็นการหารหรือสังเกตง่ายๆว่าข้อนี้เนี่ยมันเป็นการแบ่ง เท่าๆกันแสดงว่าเป็นการหารแน่นอนค่ะเป็นการแบ่งเท่าๆกันเนาะเป็นการหารแน่นอนวิธีทำ เขียนสิ่งที่โจทย์ให้มาก่อนนะคะเขาบอกว่าท่อน้ำ ยาว 3.6 เมตร ข้อมูลที่2ข้อบอกว่า นำมาตัดเป็นท่อนได้4ท่อน นักเรียนสามารถย่อได้นะคะแต่ต้องย่อให้ได้ใจความ นำมาตัด เป็นท่อน ได้4ท่อน บรรทัดที่3เขียนสิ่งที่โจทย์อยากรู้ค่ะโจทย์อยากรู้ว่าท่อน้ำ แต่ละท่อน ยาวเท่าใด เราวิเคราะห์แล้วนะคะเนื่องจากว่าเป็นการแบ่งนะคะจึงเป็นการหาร เราก็นำ 3.6 เพราะว่าทั้งหมดมัน 3.6 มาแบ่งเป็น4ท่อนจึงเป็น 3.6 หารด้วย4ค่ะข้อนี้ครูจะไม่เขียนเป็นเศษส่วนนะคะเพราะว่าเป็นการหารทศนิยม ดังนั้นเราจะตั้งหารยาวแบบที่เราได้เรียนไปแล้วตอนเทอม1นะคะ นำ 3.6 หารด้วย4แบบนี้นะคะ4หาร3ไม่ได้ก็ใส่0ทีนี้เราก็ใส่จุดให้ตรงกัน ตรงนี้ไม่ต้องมองจุดนะคะเราเอา4ไปหาร36นะคะ4อะไรได้36นั่นก็คือ4 9 36ลบกันลงตัวพอดีดังนั้น 3.6 หารด้วย4จึงได้ 0.9 เป็นคำตอบของข้อนี้ค่ะ 0.9 เมตรดังนั้นท่อน้ำเมื่อนำมาตัดแล้วเนี่ยจะได้ท่อนละ 0.9 เมตรนะคะ ตอบตามสิ่งที่โจทย์ถามนะคะโจทย์ถามว่าท่อน้ำแต่ละท่อนยาวเท่าใดเราก็ตอบไปเลยว่าท่อน้ำแต่ละท่อนยาว 0.9 เมตร เสร็จเรียบร้อยค่ะนักเรียนจดให้เรียบร้อย ต่อไปข้อที่5นี่ให้เรียนทำเอง ข้อที่5ทำเองไม่ยากนะคะต่อไปข้อที่6ข้อที่6เนี่ยครูขอเปลี่ยนเป็นให้นักเรียนทำเองนะคะแต่เดี๋ยวครูจะวิเคราะห์โจทย์ให้นักเรียนดูเล็กน้อยนะคะ ข้อที่6เขาบอกว่าขนม1กล่องมี8ชิ้นอารีซื้อขนม7กล่องได้ขนม กี่ชิ้น เขาบอกว่า1กล่องเนี่ยมี8ชิ้น1 2 3 4 5 6 7 8 1กล่องเนี่ยมี8ชิ้นแต่อารีซื้อแบบเนี้ยซื้อแบบนี้เลยนะคะ ทั้งหมด7กล่อง7กล่องเนี่ยจะมีขนมรวมกันทั้งหมดกี่ชิ้น ข้อนี้ เขาให้มาว่า1กล่อง8ชิ้น เท่ากับ8ชิ้น แต่เขาถาม7กล่อง ถาม7กล่อง ให้1ถาม7เป็นการถามในลักษณะที่เพิ่มขึ้นนะคะถ้าถามในลักษณะที่เพิ่มขึ้นแบบนี้ต้องเป็นการคูณแน่นอนค่ะ ดังนั้นโจทย์ข้อนี้เป็นการคูณนะคะนี่ครูวิเคราะห์โจทย์ให้ฟังแล้วนะคะนักเรียนไปเขียนแสดงวิธีทำด้วยตนเองต่อไปข้อที่7มันจะมีความยากเดี๋ยวเรามาทำพร้อมกันเลยนะคะข้อที่7ข้อที่7เขาบอกว่าสหกรณ์โรงเรียนมีดินสอ10โหล สหกรณ์โรงเรียนมีดินสอทั้งหมดกี่แท่งนะคะอีกรอบนะสหกรณ์โรงเรียนมีดินสอ10โหล สหกรณ์โรงเรียนมีดินสอกี่แท่งก็คือก็ถามว่าดินสอทั้งหมดอ่ะกี่แท่งไอ้10โหลอ่ะถ้าคิดเป็นแท่งอ่ะจะได้ทั้งหมดกี่แท่งก่อนอื่นเราต้องทราบก่อนว่า1โหลเท่ากับกี่แท่ง1โหลนักเรียนบางคนก็ทราบแล้วนะคะครูเชื่อว่ามีนักเรียนบางคนทราบแล้วว่า1โหลเท่ากับ12ยกตัวอย่างเช่นครูบอกว่าครูไปซื้อนมมา1โหลแสดงว่าครูไปซื้อนมมา12ขวดแบบนี้นะคะดังนั้นดินสอ1โหลแสดงว่ามีดินสอทั้งหมด12แท่งนั่นเองนะคะเราก็ใส่สิ่งที่เรารู้ไปในวิธีทำเลยค่ะ สิ่งแรกที่เรารู้ก็คือสหกรณ์โรงเรียนมีดินสอ10โหล สหกรณ์ โรงเรียนมีดินสอ10โหล เขา อาจจะเรารู้ว่า ดินสอ1โหลเท่ากับ12แท่งเราก็เขียนไปเลยว่าดินสอ 1โหล เท่ากับ เขียนว่ามีดีกว่านะดินสอ1โหลมี12แท่ง แบบนี้ ต่อไป เขาอยากรู้ว่าสหกรณ์โรงเรียนมีดินสอกี่แท่ง สหกรณ์ โรงเรียนมี ดินสอ ทั้งหมดกี่แท่งเรามาวิเคราะห์กันว่าคูณหรือว่าหารนะคะ เรารู้ว่า1โหลมี12แท่งแต่โจทย์อยากรู้10โหลข้อนี้เพราะเขาอยากรู้ว่าสหกรณ์โรงเรียน10โหลสหกรณ์โรงเรียนมีดินสอ10โหล คิดเป็นดินสอทั้งหมดกี่แท่งนั่นก็คือโจทย์อยากรู้ว่า10โหลคือกี่แท่งนะคะเรารู้1โหลว่ามี12โจทย์อยากรู้10โหลโจทย์อยากรู้เพิ่มขึ้น แสดงว่าข้อนี้เป็นการคูณนะคะเราก็นำ10มาคูณกับ12เท่ากับ120แท่ง แบบนี้ดังนั้นเราก็รู้แล้วว่าสหกรณ์โรงเรียนมีดินสอ10โหลเนี่ยก็คือสหกรณ์โรงเรียนมีดินสอทั้งหมด120แท่งนั่นเองเราก็เขียนตอบเลย สหกรณ์โรงเรียนมีดินสอ120แท่ง มีดินสอ120แท่ง เสร็จเรียบร้อยแล้วก็ขีดเส้นใต้เลยค่ะ ต่อไปข้อที่8ให้นักเรียนทำเองนะคะข้อที่9ก็ให้ทำเองแต่ว่าข้อที่9เนี่ยจะมีความยากอยู่นิดนึงนะคะตรงที่เขาถามหาค่าเฉลี่ยค่ะ เขาถามหาค่าเฉลี่ยเดี๋ยวเรามาอ่านโจทย์พร้อมกันแล้วก็เรามาวิเคราะห์พร้อมกันว่าเป็นการคูณหรือว่าการหารนะคะเขาบอกว่านัดขับรถ9ชั่วโมงได้ระยะทาง675กิโลเมตรนัดขับรถด้วยความเร็วเฉลี่ยชั่วโมงละกี่กิโลเมตรพออ่านแล้วก็อาจจะงงๆใช่ไหมคะหรือว่าคูณหรือว่าหาร แต่มันมีคำว่าเฉลี่ยค่ะเป็นคำที่บอกใบ้มาว่าคูณหรือว่าหารถ้าเกิดว่าเขาถามหาค่าเฉลี่ยทั้งหลายไม่ว่าจะเป็นค่าเฉลี่ยใดๆก็ตามถ้าถามหาค่าเฉลี่ยแสดงว่าเป็นการหารแน่นอนนะคะ ค่าเฉลี่ยเป็นการหารดังนั้นข้อนี้เราก็เอา675หารด้วย9นะคะนักเรียนก็จะได้คำตอบมาว่านัดขับรถด้วยความเร็วกี่กิโลเมตรต่อกี่ชั่วโมงชั่วโมงละกี่กิโลเมตรนะคะ ก็เนื้อหาของวันนี้ก็มีแค่นี้นะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าทบทวนกันอีกรอบว่ามีการบ้านข้อไหนบ้าง การบ้านที่ครูสั่งมีข้อที่2ข้อที่5ข้อที่6 2 5 6 แล้วก็ 8 9 นะคะ มีทั้งหมด 5 ข้อนะ ข้อ 2 ข้อ 5 ข้อ 6 ข้อ 8 ข้อ 9 พอนักเรียนทำเสร็จแล้วเนี่ยให้นักเรียนเขียนชื่อชั้นเลขที่ด้านใต้นะคะ ทุกแผ่นเลย นี้การบ้านมีทั้งหมด 3 หน้า ก็ต้องเขียนชื่อชั้นเลขที่ทั้งหมด 3 ครั้ง ส่วนข้อไหนที่ครูสอนเป็นตัวอย่างแล้วเนี่ยนักเรียนก็จดให้เรียบร้อย สำหรับเนื้อหาวิชาคณิตศาสตร์ของวันนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะคะครูลาไปก่อน สวัสดีค่ะ